ทามาโยฮิวหมู่ครับเนี่ยแหละของจริงจ้ะปานตะวันกระบวนท่าต่อเนื่อง คืนอัศทรงเยี่ยงโอ้โห130,000เป็นไงอย่างตึงเลยนะเติมเงินถูกต้องร้าน Elastic Shop นะครับรับเติมทุกเกมในประเทศไทยนะครับสามารถเข้ามาดูที่แฟนเพจเกมต่างๆได้นะครับ ร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย8ปีไม่มีการ refund แต่อย่างใดนะครับถูกกว่าเติมเองรวดเร็วรบกวนเวลาเพื่อนๆสักนิดนึงนะครับ UgPhone เป็นโปรแกรมเปิดใน iCloud นะครับไม่ได้เปิดในมือถือเรานะสมมุติเราไปเปิดเสร็จแล้วเนี่ยเราสามารถกดปิดได้เลยครับกดปิดมือถือได้เลยมันจะทำงานของมันเองนะครับซึ่งจะสามารถเปิดมือถือทั้งหมด10จอสามารถโหลดเกมต่างๆในประเทศจีนได้ไต้หวันได้หมดเลยด้วย APK Pure ตัวนี้นะครับ สวัสดีครับมี Luckybear นะครับวันนี้เราอยู่ใน Demon Slayer Road to Dawn นะครับวันนี้มาบอกไกด์จัดทีมนะครับสำหรับเล่นประสบการณ์ตรงเลยจบหมดเลยทุกคอนเทนต์ก็คือติดแต่เลเวลนะมันไปต่อไม่ได้นะครับอันนี้เอาแบบสายเติมกับสายฟรีก่อนนะแต่ว่ามีเล่นเป็นสายฟรีนะครับสายเติมก็ มันต้องใช้2ตัวเหมือนกันอยู่แล้วคือเนซุโกะนะครับเป็นการเติมเงินครั้งแรก35บาทแล้วก็ล็อกอิน7วันนะครับตรงนี้นะ นี่ ซึ่งเป็นตัวละครที่ดีมากนะควรจะต้องปั้นทั้งสายเติมสายฟรีก็แล้วแต่ ต่อไปตัวที่2ที่จะเป็นสายฟรีสายเติมก็ต้องมีก็คือทามาโยนะครับเพราะว่านางจะฮิวทั้งปาร์ตี้ฮิวแรงมาก ก็ถ้ามันดวงซวยเปิดไม่ออกจริงหมีแนะนำให้เปิดแบบนี้ครับอย่างหมีก็ดวงซวยนะ หมีก็เปิดด้วยการล็อกนะครับอย่างนี้เลยนี่ แต่พยายามเปิดให้ได้สักตัวหนึ่งนะครับเพราะว่าเราจะได้เปิดล็อกตรงนี้ไปมันก็จะคุ้มกว่านะครับประมาณนี้ คืออันนี้จบไปในส่วน2ตัวที่ทุกคนต้องปั้นหมดเลยนะจะเป็นสายฟรีสายเติมน้อยต่อไปอันนี้เดี๋ยวเราพูดถึงสายเติมก่อนสายเติมถ้าจะปั้นจริงๆก็แนะนำเลยนะครับ เรนโกคุแต่ว่าใช้งบไม่เยอะเพราะว่าเรนโกคุอันนี้เดี๋ยวขอบอกเลยนะเรนโกคุมันปั้นง่ายสุดแล้วเพราะว่านี่เลยฮีโร่เติมเงิน399บาทแล้วอันนี้แนะนำให้เลือกเรนโกคุเพราะว่าใน4ตัวนี้เรนโกคุเก่งสุดแล้วแต่ตัวอื่นมันก็เก่งอะไรแต่เรนโกคุมันปั้นง่ายกว่าแล้วก็เก่งกว่านะครับ ต่อไปใน2กิจกรรม7วันเติมเงินอีกแล้วนะก็อย่างที่บอกถ้าจะเล่นเรนโกคุก็ต้องเติมเงินแต่ก็เติมไปแค่นิดหน่อย <laughs> มันก็ได้เลยครับแค่นี้ก็เล่นได้เลย แต่ถ้าเกิดไม่เติมเล่นได้ไหมสามารถเล่นได้ครับเราสามารถกดเลือกเรนโกคุตรงนี้ได้นะแล้วเลือกตัวอื่นก็ได้นะแต่ว่าถ้าเกิดใน choice ตรงนี้มีขอแนะนำให้เอาทามาโยก่อนเพราะว่าตัวฮิวเกมนี้สำคัญสุดแล้วครับเอาทามาโย2ตัวก่อนพอมีทามาโยเสร็จก็ไม่ต้องเอาเนซุโกะนะเนซุโกะเรามีแจก7วันกับเติม35บาทมันทำง่ายไปเอาเรนโกคุครับนี่ เห็นไหมแค่นี้เพื่อนๆจะได้เรนโกคุ3ตัวอยู่แล้วอันนี้เปิดตามที่มันบอกมันจะล็อกเปิดอยู่เลยเปิดล็อกเปิดอยู่ที่เท่าไหร่นะหมีจำไม่ได้แล้วว่า50 โลเห็นไหมเปิดอยู่50 time ก็จะได้อยู่แล้วนะครับ แต่แนะนำเอาทามาโยะก่อนถ้าเกิดมีทามาโยะ2ตัวก็ค่อยเรนโกคุจบเลย แล้วก็ถ้าอยากจะเอาเรนโกคุต่อก็สามารถมาเปิดตรงนี้ได้ครับ สามารถล็อกเรนโกคุได้ ส่วน ทันจิโร่เวอร์ชันนี้เก่งนะ แต่คือเพื่อนๆมันไม่มีเติมแพ็คเติมอะไรได้ มันต้องไปเปิดเอาค่อนข้างยากอยู่มีก็เลยแนะนำเรนโกคุ เพราะว่าอย่างที่บอกเรนโกคุเปิดได้2ตัวใช่ไหมเติม2ตัวเสร็จแล้วก็มาเปิดตรงนี้นี่ก็ max เลย5ดาว สามารถเล่น end game ได้เลยแบบงบประหยัดสุด ถ้าเกิดจะเอาแบบเติมนะ อันนี้แนะนำเฉยๆนะครับ จริงๆตัวเล็กข้างบนนี่เก่งหมดเลย แต่ว่ามันอาจจะมีปัญหาคือเปิดค่อนข้างยากนี่แหละมันจะไม่เหมือนพวกเรนโกคูที่มันแบบเติมเงินแล้วเลาะเลือกได้เลยประมาณนี้นะครับอากาศะก็มีเติมเงินแล้วได้นะ อันนี้แล้วแต่เพื่อนๆเลย ต่อไปเป็นในส่วนสายฟรีสายเติมนะก็แนะนำทามาโยะกับเนซุโกะ2ตัว เพราะว่าเนซุโกะที่เราได้ login 7วันเติม35บาทก็เติมให้เกมหน่อยแล้วกัน ได้2ตัวเรียบร้อยแล้วต่อไปให้ปั้นทาจิโร่ครับ ทานจิโร่ปานตะวันแต่ยังไม่สำเร็จนะ ก็มีแจกฟรี1ตัวแล้วก็มันเปิดออกเกลื่อนมากเลยอ่ะ มียังปั้น2ดาวแบบสบายๆเลยอ่ะ เป็นตัวละครที่ตีแรงมากต้นๆของเกมนะครับใน SSR นะ ต่อไปปั้นใครก่อก็ ต่อไปขั้นปั้นใครต่อก็คือคาราคุครับผม เพราะว่าเวลาใช้ ultimate มันจะสร้างเกาะตัวเอง ไอตัวนี้ไปยืนอยู่ข้างหน้าเลยตายยากมากนะครับ นี่กี่ตัวเนี่ย4ตัวนะต่อไปตัวที่5คือทันจิโร่น้ำ ทันจิโร่น้ำเวลาตีจะดูดเลือดครับ ถ้าเกิดเราไปปั้นเกิน4ดาว5ดาวเนี่ย เวลา ultimate ไปปุ้ยอย่างเดียวเนี่ยแรงด้วย แล้วก็ดูดเลือดด้วยนะ ต่อไปตัวที่6อันนี้มีแนะนำเลยนะ นี่เลยที่ใช้อยู่ตอนนี้คือไกกาคุ เป็นแทงที่เวลาใช้ท่า ultimate เนี่ยมันจะสร้างเกาะ ตัวข้างบนกับตัวข้างล่างด้วย ทำให้แท้งฝั่งเราตายยากมาก ถ้าเราไปลงแท้งข้างหน้า3ตัวนี้แทบจะไม่ตายเลยครับ เนี่ยแหละหลักๆก็6ตัวที่หมีเล่นอยู่ตอนนี้นะ อันนี้เพื่อนๆสามารถไปปรับเปลี่ยนได้นะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งถ้าจะปั้นก็เอาแท้งอย่างเกนยาก็ได้ แต่ว่าไกกาคุเก่งกว่าเยอะนะครับ ก็เลือกเอาแล้วกัน เพราะว่าเกนยามันมีแจกนะครับ แล้วอีกตัวนึงคือซีอะไรเนี่ยซิกิโดนะครับ ตัวนี้มัน ultimate เป็นสายฟ้าโดนทั้งปาร์ตี้เลย มันจะมีโอกาสติด stun ค่อนข้างดี ถ้าไม่มีตัว stun ก็สามารถปั้นเขาได้นะครับ หลักๆที่เขาเล่นกันก็มีอยู่แค่นี้แหละที่มีเห็นนะ ตัวอื่นไม่รู้อะแต่ที่หมีพูดเนี่ยคือตัวที่คนส่วนใหญ่เล่นกัน เดี๋ยวเรามาดูในส่วนทีมของหมี line up นะครับ นี่หมีก็จัดทีมหมีนะ ไกกากุอยู่กลาง การากุ แล้วก็เกนยะ พวกนี้แท้งหมดเลย ไกกากุก็เข้า turn มาแล้วใช้ ultimate ก็สร้างโล่ โอ้โหทำให้แท้งตายยากมาก หมีเล่นแบบ ผ่านด่านแบบพลังห่าง 200,000 300,000 ก็ผ่านอะง่ายจริงๆ ทามาโยะฮิวแรงสุดในเกม แล้วก็ทันจิโร่ซันตีแรงมากต้นๆของเกมว่า ทำง่ายด้วย แล้วก็เป็นในส่วนทันจิโร่ water จบแล้วครับ ก็เป็นการแนะนำทีม เดี๋ยวไปรีวิวทีมให้ดูนะครับ เดี๋ยวไปรีวิวทีมให้ดู แต่ถ้าเกิดสมมุติเติมได้ก็เอาไออะไรนะเรนโกคุมาเลยครับ โหดเรนโกคุอะท่าแม่งโคตรเท่เลย ปานตะวัน เอ้ยไม่ใช่ปานเพลิงนี่ ปานเพลิงเรนโกคุมันปานเพลิง ถ้าทันจิโร่ปานตะวันนะครับ เดี๋ยวไปรีวิวทีมให้ดูครับ แบบผ่านด่านผ่านอะไรแบบ easy โบมากเลย นะเวลาทันจิโร่น้ำมันตีจะดูดเลือดดูนี่ ทันจิโร่ปานตะวันฟาดที60,000พระเจ้า นี่ฟันมันฟันธรรมดาแล้วเนี่ย แบบตกตะลึงมาก ฟันแรงจริงนะครับ ไม่ยกไป อันนี้คือไคคาคุนี่ไคคาคุครับ ใช้ไปเสร็จแล้วมันจะสร้างก่อนเห็นไหม3ตัวตายยากมาก เกนยายิงหมู่ แต่ถ้าเกิดเปลี่ยนเกนยา ถ้าเกิดจะเปลี่ยนตัวในนี้เอาได้เรนโกคุมาก็เปลี่ยนแทนเกนยาครับ เอาไปปานตะวัน มังกรสวรรค์ทลายภูผาโอ้ชิง โอ้โห 52,000 เห็นไหมยังสู้ปานไอ้นี่ไม่ได้เลยครับ อันนี้ทำมาโยฮิวหมู่ครับ เนี่ยแหละของจริงจ้ะปานตะวันกระบวนท่าต่อเนื่อง คืนอัศทรงบเยี่ยง โอ้โห 130,000 เป็นไง อย่างตึงเลยนะ บอกเลยครับทันจิโร่เวอร์ชั่นปานตะวันแม่งโหดจริง เนี่ยทันจิโร่น้ำฟันแล้วดูดเลือดครับ นี่เจ้าปานตะวันต่อเนื่อง 51,000 เป็นไงผ่านด่านแบบ โอ้โห ไม่รู้จะทำยังไงแล้ว มาเดี๋ยวรีวิวให้ดูอีกตาครับ ทีมนี้มั่นใจเลยผ่านทุกคอนเทนต์เลย ต่อให้พลังห่าง 200,000 ก็ผ่านครับ เพราะว่าเรามีใครคาคุไปเปิดล็อกตัวได้นะครับ เดี๋ยวมีขออนุญาตพาไปดูนะสำหรับคนที่แบบว่าอยากได้ ต้องล็อกตัวเลยค่ะไอไคคาคุเนี่ยแทงโคตรเทพ เอามาคู่กับกินคาคุนี่ตายอย่างยากเลยครับ เถื่อนมาก สร้างโล่เอา สร้างโล่อีกแล้ว <laughs> จะตายวันนี้ไหมเนี่ย เกนยะถ้ามีตัวที่เก่งกว่าก็เปลี่ยนได้เลยครับ แต่เกนยะมันปั้นง่ายก็แค่นั้นเอง บานวาลีกับบน53บังกรคืนสมุทรสวรรค์ชิง 90,000 ครับ ทามาโยไว้ฮิวครับ เต็มตลอดสร้างโล่เราเนี่ยแหละคือของจริง ปานตะวันแบบต่อเนื่องกระบวนท่าที่11มังกรสวรรค์ทลายภูผา เป็นไง 170,000โดนทีเดียวหายหมดครับบอกเลยอย่างตึงอ่ะทันจิโร่ แต่มีจะบอกว่าไอ้ทันจิโร่อีกเวอร์ชันหนึ่งอ่ะไอ้ที่มันสำเร็จ ปานตะวันปานวาลีกับปานตะวันด้วยกันโอ้โหแม่งโคตรโหด ไอ้ตัวเนี้ยที่หมีบอกให้ฟังนะครับ ชอบมูซันมันเขียนหนังสือฮาดิเนี่ยตัวเนี้ย โคตรโหด เวลามันใช้ท่ามันจะใช้ปานวาลีกับปานตะวันร่วมกันเลยสวยมากครับสีฟ้ากับสีแดงฟันฉุบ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 โอ้ เห็นแล้วอยากเล่นมากเลยตัวเนี้ยแต่ว่าแม่งแบบต้องมานั่งเปิดตู้เนี่ยเปิดทีนึง5โล 4,000 ต้องซัวสายเติมจริงๆนะมีเลยแนะนำว่าถ้าจะปั้นจริงๆเรนโกคูจะง่ายกว่าไปเติม2แพ็คเลยได้ตัวเรนโกคูก็เล่นยาวเลยครับจบเลยทุกปัญหาประมาณนี้ ไคคาคุหาจากไหนใช่ไหมหมีหาจากนี่เลยนี่การันตีครับ การันตี SR รอบแรกเห็นไหมนี่เนี่ยนะเนี่ยมีเลือกไคกาคูไปแล้วต้องรออีก5วัน จะสามารถเลือกได้ใหม่นะครับ เพราะนั้นเพื่อนๆที่ไม่มีใครคาคุเอาตรงนี้เลยจบทุกคอนเทนต์แน่นอน แล้วก็อย่าลืมทามาโยด้วยครับทามาโยต้อง2ตัวพอทามาโยเสร็จแล้วก็ไปเอาทันจิโร่ปานตะวันกับน้ำให้เต็มเลยแค่นี้ก็ end game แล้วสายฟรี แต่ถ้าเกิดใครมีงบประมาณก็จัดทันจิโร่เวอร์ชันน้ำผสมตะวันเลยครับ อันนั้นดุจริงนะแต่หมีไม่มีตัว test ขออภัยเปิดไม่ออก ขี้เกียจเติมด้วยแหละ มันหลายเกมหลายเกมเยอะเกินไปก็ไม่ไหวนะครับ เติมทุกเกมตายแน่นอน ทามาโยโอ้อันนี้ใช้400ตั๋ว คือมันจะอย่างนี้ครับ อันเนี้ยใช้กี่ตั๋วนะเอากดไปแล้วยังไม่ถามกูเลยเยอะถามไทยกูหน่อยนึถามไทยกูหน่อย เอ้ยไม่ถามเลย คือ rate การเปิดตั๋วมันก็จะต่างครับ อย่างไอตั๋วม่วงที่200หรือ300จำไม่ได้ แต่ว่าไอตั๋วเนี้ย400แล้วก็ตั๋วนี้เด้งไป800เลย แต่อย่างที่บอกไงว่าตัวมันก็เทพนะขั้นเทพเลย ถ้าตรงนี้เรื่องก็เอา ถ้าเกิดเพื่อนๆไปเติมพาร์ทแล้วใช่ปะก็เอาไอ้นี่ไปเลยครับเรนโกคูให้ max ไปเลย เปิดตรงนี้เอาอีกตัว2ตัวก็ max แล้ว แค่นี้จบแล้ว แต่ถ้าเกิดมีงบประมาณก็ปั้นทันจิโร่เวอร์ชั่นปานวารีผสมปานตะวันเลยครับ อันนี้ไม่ผิดหวังแน่นอน แรงโคตรๆดุดันอลังการ อ่ะก็อันนี้มีแนะนำไกด์จบทุกคอนเทนต์เรียบร้อยแล้ว เพื่อนๆสามารถเอาไปปั้นตามได้เลย อันนี้เอามาจากท็อปเซฟแล้วก็สายฟรีสายเติมน้อย อันนี้หมีเล่นเองเลยว่าทีมโหดจริง ผ่านแน่นอนลองปั้นตามได้เลย ผ่านแบบ easy mode นะครับประมาณนี้ อ่ะแล้วเจอกันนะครับ